ทุกคนมานีมีนมฮะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราจะดูหน้าร้านนิดหนึ่งนี่ถนนคนเดินวัดจันทร์ตะวันออกไง วัดจันทร์ตะวันออกไงทุกคนจ๋าอยู่ด้านหน้าเนี่ยสั่งได้สะดวกสบายแต่วันนี้เนี่ยพอดีเขามาตั้งตลาดนัดตรงนี้ไง ใช่ไหมฮะเราก็จะเห็นแค่ตรงนี้ฮะทุกคนจ๋าบังกันไปนะฮะนี่ กำลังจะเก็บของเพราะฝนมาหนักมากจะรอดไหมฮะทุกคนจ๋าต้องรีบถ่ายมานีมีนมนี่ฮะเมนูก็ขนมปังโมโอวัลตินไมโลนี่เปิดตั้งเที่ยงถึง3 ทุ่มไหมฮะทุกคน นะฮะ โอเคไหม นี่ฮะข้างใน นะฮะ เดี๋ยวเราต้องเดินรีบเดินทุกคนจ๋านี่เข้ามาตลาดปิกนิกเหรอฮะโอ้ยตลาดปิกนิกก็มีคนเข้าเดินออกตลอดทุกคนดูสินี่ นะฮะบรรยากาศดีมากๆเลยทุกคนจ๋ามานีมีนมนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไป นี่จ้ามานีมีนมฮะทุกคน ไปกลับเดี๋ยวฝนตก นี่ฮะ มาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะทุกคน นะฮะ รสชาติเป็นยังไง เดินไปดูดไปนะฮะถนนคนเดินทุกคนเขาเริ่มเก็บกันแล้วทุกคนจ้าโอ้ยสงสารถนนคนเดินมากเลย นะฮะ นี่ฮะ ว้าว กับหลังหันเห็นมานีมีนมไหมนี่มานีมีนมอยู่ติดกับร้านตำหลาย ตรงข้ามกับเฮงอุดมเยาวราชทุกคนจ๋าเมนูเขาน่ารักนะ เมนูเขาน่ารักค่ะทุกคนจ๋า ดีจ้า รีบเดินค่ะฝนตกมัวแต่พูดทุกคน นะฮะสบายสบายฉะนั้นเนี่ยใครมาพิษณุโลกนะฮะมาเที่ยวถนนคนเดินได้ทุกวันเสาร์จำไม่ผิดใช่ไหมทุกวันเสาร์วัดจันทร์ตะวันตกเดินเรียบแม่น้ำน่านมาจากวัดใหญ่ก็ได้นะฮะคำขวัญประจำจังหวัดของพิษณุโลกทุกคนจำได้ยัง พระพุทธชินราชงามเลิศใช่ไหม The Marvelous พระพุทธชินราชแล้วก็ไงต่อ แหล่งกำเนิดพระนเรศวร The birthplace of the King นเรศวร the Great เห็นไหมจะมีเป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็สองฝั่งล้วนเรือนแพสองฝั่งล้วนเรือนแพหมายถึงเป็น house boat ทุกคน boat ที่แปลว่าเรือ house ก็แปลว่าบ้านหมายถึงว่าเป็นบ้านที่ทำด้วยเรือเป็นแพหาเรือนแพhouse boat of the two banks of the river ก็คือเป็นสองฝั่งน่านสองฝั่งแม่น้ำน่านก็คือแบงค์ที่แปลว่าธนาคารแต่ว่าในที่นี้หมายถึงสองฝั่งแม่น้ำทุกคนนะฮะแล้วก็เขามีชื่อเสียงคำขวัญประจำจังหวัดอันหนึ่งก็คือหวานฉ่ำแท้กล้วยตากทุกคนก็คือ delicious dry bananas นะฮะทุกคนก็จะเป็นกล้วยตากนะฮะรถน่ารักอีกแล้วทุกคนจะเจอรถน่ารักตลอดเลยนะฮะแล้วก็อันสุดท้าย นะฮะ หลากถ้ำน้ำตกตระการตาก็ใช้คำว่า enchanting caves and waterfall เห็นไหมนี่คือถนนหน้าโรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออกนะฮะ เรารีบเดินกลับหาทุกคนนี่คือน่าจะเป็นถนนบรมไตรโลกนาถใช่ไหมถ้าเราจำไม่ผิด โอ้ใช่ใช่เพราะเราเคยขับรถไปทางวัดท่าทองวัดจุฬามณีเส้นนี้ค่ะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ รีบกลับหารีบกลับ นี่หามีคาเฟ่เยอะเลยนะฮะ จริงๆคาเฟ่เยอะคาเฟ่ดีๆเยอะมาก ว้ายตุกตุกพิษณุโลกจะหน้าตาน่ารักมากทุกคน พิษณุโลกเมืองสองควีเมืองสองแควหรือว่าสองขยีก็ได้นะเมื่อก่อนเขาเรียกว่าเมืองโอคะบุรีก็ได้ จริงๆเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดพิจิตรมาก่อนด้วยใช่ไหมพิจิตรกับเพชรบูรณ์อย่างตรงทางไปบขสเนี่ยนะครับเขาก็จะติดป้ายนะครับเป็นพีระมิดเมืองไทยมรดกโลกของกรุงศรีเทพกรุง เป็นมรดกโลกเมืองเก่า Ancient Town ที่ขึ้นขององค์การยูเนสโกใช่ไหมแสดงว่าเขาโปรโมทมาถึงจังหวัดพิษณุโลกเลยเขาเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักค่ะเป็นน้ำใจไมตรีเขาไม่มาแยกว่านี่คือพิษณุโลกจะโปรโมทของจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่ได้นะทั้ง3จังหวัดพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์เนี่ยเขาจะแบบส่งเสริมการท่องเที่ยวร่วมกันได้เลยทุกคน เราเลี้ยวซ้ายไปนี่เป็นแม่น้ำน่านได้นะทุกคนแล้วก็เดินเรียบไป อันนี้เป็น lemongrass ค่ะทุกคนจ๋า ต้นตะไคร้ต้นแคดอกแค นึกถึงตอนที่เล่าให้ฟังไปแล้วเมื่อวานใช่ไหม lemongrass ก็คือตะไคร้ไปที่เมืองนอกอะฮะตอนสมัยอยู่ที่เมืองนอกก็ไป หลังบ้านเพื่อนฮะทำแกงกินกันนะไปนอนบ้านเพื่อนเจอต้นตะไคร้ก็ไปตัดมาใส่เครื่องต้มยำคุณพ่อฝรั่งเนี่ยเขาก็แบบเอ้า นึกว่าเป็นวัชพืชเขานึกว่าเป็น weed ทุกคน W W E D อะฮะ weed ที่แปลว่าต้นหญ้าคาวัชพืชเพราะว่าต้นของตะไคร้มันจะเหมือนกันมากเลยนะ กับต้นหญ้าคาเขาก็ไม่นึกนะฮะว่าหลังบ้านเขาจะมีต้นตะไคร้สามารถเอามาต้มยำ ไทยซุปได้ต้มยำไทยได้อะไรเงี้ยฮะ เราก็ตกใจว่าโอ้โหทำไมเขา ไม่รู้เลยเหรอว่า lemongrass กับต้นหญ้าคาเนี่ยมันคน ละเรื่องกันเลยทุกคน นี่ฮะทุกคนอร่อยมาก ดูดและอร่อยมากนมสดฮะทุกคนมานีมีนมนะฮะใครแวะมาแถววัดจันทร์ตะวันออกไปอุดหนุนเขาได้นะฮะช่วยเหลือคนไทยกันเพราะบางทีเนี่ยตอนนี้ธุรกิจเศรษฐกิจไม่ค่อยดีถูกป่ะ อุดหนุนธุรกิจไทยกันนะฮะเป็นน้ำใจไมตรีอุดหนุนกันไปนะฮะเนี่ยชอบบรรยากาศถนนแบบบรมไตรโลกนาถมากๆเลยทุกคนจะยาวเฟื้อยเลยฮะทุกคน เอ้ามือไปโดนทุกคน ช่องนี้เลยนิ่งไปเลยดับไปเลยทุกคนแต่ไม่เป็นไรก็จะได้คลิปประมาณ 5-6 นาทีมือไปโดนฮะถ่าย2ช่องสลับกันไปมา เนี่ยฮะ การทำยูทูบเบอร์นะฮะก็จะมีบรรยากาศสดๆแบบนี้ นะฮะ ประทับใจกันไปลุ้นกันว่าจะเจออะไรดีๆแต่ละครั้งแต่ละเส้นทางการเดินทางไปจังหวัดไหนใครไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมเข้ามาดูที่ช่องนี้ได้เลย2ช่องนะครับ นะครับโรงแรมไหนดีโรงร้านไหนดีร้านอาหารเช้าไปกินแกงใต้ข้าวซอยที่ไหนมีหมดเลยค่ะเกือบทุกจังหวัดที่ไปมานะฮะก็จะเจอแต่โรงแรมดีๆที่พักดีๆที่กินดีๆที่จริงใจกับลูกค้านะครับ นี่ฮะวัดท่ามะปรางทุกคนเห็นไหมที่เราเดินริมแม่น้ำน่านนะฮะข้างหลังที่เราเดินไปวัดจันทร์ตะวันออกอะฮะ เราจำได้ใช่ไหมฮะแต่ที่เรามาเดินถนนพระบรมไตรโลกนาถแล้วก็คู่ขนานกันนะฮะ โรงเรียนเทศบาล3วัดท่ามะปรางนะฮะ แสดงว่าเดิน เส้นบรมไตรโลกนาถก็ไปตลาดถนนคนเดินได้ง่ายมากไปหามานีมีนมได้แบบง่ายดายมาก พิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน Folklore ทุกคน museum จริงๆเราเนี่ยยังไม่เคยไปพิพิธภัณฑ์บ้านจ่าทวีเนาะแต่เคยไปพิพิธภัณฑ์หนังไทยมิตรชัยบัญชามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ไปอีกเห็นเขาจัดหนังกิจกรรมฉายหนังเก่ามิตรชัยบัญชาเพชรราชวราชอยู่ตลอดนะ ใครมาพิษณุโลกอย่าลืมนะฮะ อย่าเพิ่งออกไปนอกเมืองซะจนแบบลืมมองในเมืองเนี่ยมีอะไรเยอะแยะน่าสนใจ วัดอรัญญิกวัดเจดีย์ยอดทองวัดจุฬามณีที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงสร้างแล้วก็ทรงผนวดตั้งหลายเดือนเนี่ยทุกคน นะฮะ นี่บรรยากาศ ถนนบรมไตรโลกนาถ ก่อนถึงรถไฟ อ๋อศาลเจ้าแม่ทับทิมเหรอฮะทุกคน Goddess Thaptim or Tui Bui Teng Niang is a deity that many overseas Chinese in Thailand strongly believe in, particularly for the Hainan Chinese group. Goddess Thaptim is considered the goddess who protects humanity from the all dangers and eliminates suffering. ก็คือเป็นเจ้าแม่ทับทิมที่ปกป้องรักษาแล้วก็ปัดเป่าความทุกข์ทรมานทุกคนนี่ฮะศาลเจ้าแม่ทับทิมปิดแล้วเนาะ อ๋อทุกคนตรงข้ามกับอนุบาลประชาราษฎร์ค่ะ ปีนี้ปีชองของเกิดปีชงของปีจอมะโรงฉลูมะละแม่ นะฮะเจ้าแม่ทับทิมนะฮะ ชุดแค่เราเจอหอนาฬิกาแล้ว นี่ฮะหอนาฬิกาของพิษณุโลกนะฮะ ว้าย เราต้องเดินอย่างระวังเขากำลัง ซ่อมแซมนิดหน่อยทุกคน อ๋อนึกออกแล้วตรงนี้จะเป็นโจ๊กอมรินทร์ฮะทุกคน ร้านอาหารเช้าที่อร่อยที่สุดอีกอันนึงก็คือโจ๊กอมรินทร์รถสวยอีกแล้วทุกคนโจ๊กอมรินทร์แล้วก็ปักหนังใช่ไหมเป็นอาหารจีนอาหารตามสั่งประมาณนี้อาหารแบบแนวฮ่องเต้ฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะไปกินที่ไหนพักที่ไหนมาเข้าช่องนี้ได้เลย2ช่องนะครับอย่างที่ประทับใจหลายที่ทุกที่ที่ไปมาอย่างเช่นไปโรงแรมเอสเทียที่เชียงใหม่ใกล้วัดดวงดีนะฮะไปท็อปนอสนอสวินโรงแรมปางวิมานเพลสตรงแถวเวียงกุมกามไปทาง ถนนสายต้นยางนาที่เป็นยางนายักษ์ที่ใหญ่ที่สุดยาวไปถึงจังหวัดลำพูนเลยเส้นนั้นนะฮะเป็นต้นยางนาที่ในหลวงร.5ปลูกเพื่อแสดงความรักต่อพระนางเจ้าดารารัศมีนะฮะลูกสาวเจ้าเมืองเชียงใหม่ในตอนยุคนั้นนะฮะ แล้วก็อีกหลายที่หากทุกคนอย่างไปหลีเป๊ะก็ได้ไปบรรยากาศที่โรงแรมแคสเวย์รีสอร์ทนะฮะสวยมากไปร้านอาหารใต้ที่นั่นไป นีปาปายาอุดังมากแล้วก็ทะเลเลิศมากนะฮะชุมพรการ์เด้นอย่างเงี้ยฮะ น้องใหม่โฮเทลซึ่งเป็นโรงแรมแบบไทยๆแต่อลังการมากติดทะเลที่สวยที่สุดของชุมพรอะไรเงี้ยเกาะกูดคาบาน่าเราก็ไปมาหาดใหญ่เดอะเรสโรงแรมโฮเทลเดอะเรสนัชนารีสอร์ทตรงโรงแรมสนามบินหาดใหญ่ที่ดีที่สุดเลิศที่สุดแล้วก็มีทีบูรูมชากาแฟคาเฟ่ที่ปังที่สุดนี่ฮะสะพานเอกาทศรสทุกคน สถานีรถไฟเห็นยังหลังคารถไฟ เห็นไหมใกล้มาก จำได้ไหมเราเดินเลียบแม่น้ำตรงเอกาทศรสไปถนนคนเดินเมื่อกี้นี่เองทุกคนจ๋า ว้ายรถสวยทุกคนเราวิ่ง นี่คืออนุสาวรีย์พระยาจักรีอยู่ตรงนี้ฮะต้นตาลทุกคนจ๋า เจ้าพระยาจักรีก็มีบทบาทในจังหวัดพิษณุโลกเหมือนกันนะฮะก่อนจะถึงวัดใหญ่ เราก็จะเห็นอนุสาวรีย์ทรงม้าของในหลวงรัชกาลที่1นะฮะทุกคน นี่ครับอนุสาวรีย์ทุกคนในหลวงรัชกาลที่1นะฮะตอนสมัยก่อนใช่ไหมใครไปเชียงใหม่ก็เห็นเจ้ากาวิละก็เป็นคล้ายๆกับเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ที่คู่บ้านคู่เมืองกอบกู้อิสรภาพผลักพม่าออกจากไทยที่เข้ามาเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับยึดมั่นยึดที่มั่นในจังหวัดภาคเหนือก็เลยต้องช่วยกันหาเนี่ยเจ้าพระยาจักรีพระเจ้าตากสินเนี่ยมีพระเจ้ากาวิละเจ้าเมืองเชียงใหม่ลำพูนลำปางอะฮะช่วยกอบกู้ผลักดันพม่านะฮะข้าศึกให้ออกให้พ้นไปจากแผ่นดินไทยนี่พระพุทธชินราชตรงนี้ก็สวยครับทุกคนเป็นองค์จำลองนะครับ อย่างถ้าไปลำปางเนี่ยก็มีที่พักดีๆเยอะอย่างต้นกล้ารีสอร์ทเนี่ยชอบมากเพราะว่าอยู่ใกล้กับวัดม่อนจำศีลที่พระนางเจ้าจามเทวีเนี่ยเคยไป จำพรรษาบวชอยู่ที่นั่นพระนางเจ้าจามเทวีเป็นกษัตริย์วีรกษัตริย์หญิงองค์แรกของเมืองลำพูนนะแล้วต่อมาก็มีพระราชโอรสพระราชบุตรเนี่ยมาเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ลำปางทีหลังฮะทุกคนดังนั้นเมืองเชียงใหม่นี่เกิดหลังนะอย่างพระเจ้ากาวิระนี่เป็นหลานของเจ้าเมืองลำปางนะพระเจ้าทิพช้างหนานเจ้าพ่อเจ้าทิพช้างอ่ะเจ้าเมืองลำปางเนี่ยเป็นปู่นะฮะเป็นปู่ของเจ้าเมืองเชียงใหม่คนแรกก็คือเจ้าเมืองเชียงใหม่คนแรกที่ชื่อว่าพระเจ้ากาวิระที่มีอนุสาวรีย์อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมปางวิมานเพลสใกล้กับค่ายทหารกาวิระของเชียงใหม่ริมแม่น้ำปิงอะฮะเดินไปจากขัวเหล็กเดินไปจากสะพานนวรัตน์ก็ไม่ไกลค่ะก็จะเจออนุสาวรีย์พระเจ้ากาวิระซึ่งเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่คนแรกของเชียงใหม่นะฮะแล้วก็เป็นหลานของเจ้าเมืองลำปางที่ชื่อว่าทิพช้างก็คือพ่อเจ้าทิพช้างที่มีอนุสาวรีย์อยู่ตรงสี่แยกปากขามอะฮะใกล้ๆกับต้นกล้ารีสอร์ทที่ลำปางอุ้ยเห็นไหม ไปเจอที่ดีๆ โรงแรมดีๆ ร้านอาหารดีๆ เราก็จะบอกต่อนะฮะแล้วก็จะให้คนเนี่ยไปเที่ยวกันเยอะๆว่าจะได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ไปทำบุญที่วัดนั้นวัดนี้ด้วยนะฮะทุกคน